ยังคงมีให้เห็นรายวันอยู่นะสำหรับผู้เสียหายที่ถูกมิจฉาชีพนั้นหลอกให้โอนเงินค่ะล่าสุดเป็นกรณีของยูทูบเบอร์สาวค่ะที่ถูกมิจฉาชีพนั้นเข้าหาด้วยการติดต่อว่าจ้างให้รีวิวเสื้อผ้าค่ะก่อนที่จะใช้อุบายให้ชวนลงทุนกระตุ้นยอดขายในเว็บไซต์ร้านเสื้อผ้ากว่าที่จะรู้ทันนะคะก็สูญเงินไปเกือบ 600,000 บาทค่ะ นางสาวศุภณัฐ ดำรัสสิริหรือวีวี่ยูทูบเบอร์เข้าร้องทุกข์แจ้งความที่กองบังคับการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี1หรือสอท.1 พร้อมกับนำหลักฐานยืนยันความเสียหายเป็นข้อความสนทนาผ่านแอปพลิเคชัน LINE ค่ะซึ่งเป็นเนื้อหาการหลอกลวงให้ทำภารกิจกระตุ้นยอดขายจากแอดมินหลังได้รับการติดต่อให้รีวิวเสื้อผ้าและหลักฐานสลิปการโอนเงินให้มิจฉาชีพค่ะ นางสาวศุภณัฐเปิดเผยว่ามิจฉาชีพนั้นได้ติดต่อผ่านโทรศัพท์ด้วยเบอร์ติดต่อที่อยู่หน้าบัญชีอินสตาแกรมอ้างว่าจ้างงานให้รีวิวเสื้อผ้าจากนั้นค่ะก็ให้เข้ากลุ่มไลน์มีสมาชิกกว่า300คนชักชวนกันทำภารกิจไม่นานนะคะก็ถูกแอดมินเนี่ยดึงออกไปอีกกลุ่มค่ะอ้างว่าเป็น VIP เสนอการลงทุนที่มากขึ้นด้วยการกำหนดเงื่อนไขให้ค่าตอบแทน 10% แต่ว่าต้องโอนในเวลาที่กำหนด 10-15 นาทีนะคะซึ่งก็หลงเชื่อแล้วก็โอนเงินหลายครั้งค่ะรวมเป็นเงินแล้วเนี่ย 560,000 บาทซึ่งทั้งหมดนี้เกิดขึ้นภายใน1วันและมีผู้เสียหายมากกว่า50คนค่ะ
เราดูคนอื่นเขาทำก่อนแล้วเขาก็มีการแปะสลิปแล้วก็มีหลักฐานว่าเขาได้เงินเข้า เราก็เลยลองทำตามพอทำตามเสร็จภารกิจหนึ่งค่ะมันก็จะมีภารกิจที่2ขึ้นซึ่งถ้าเราไม่ทำเขาบอกว่าห้ามปฏิเสธภารกิจเกิน3ครั้งไม่งั้นจะถูกตัดออกจากกลุ่ม ก็เลยมีการโอนเพิ่มขึ้นในจำนวนที่เพิ่มขึ้นซึ่งภารกิจที่2ที่3โอนไปก็ยังได้เงินเท่าที่เขาเป็นบอกว่าจะได้คอมมิชชั่นเท่านี้ค่ะพอมันได้ปุ๊บทีเนี้ยยอดมันเริ่มสูงขึ้นแต่คน300คนก็ยังโอนนะคะ ซึ่งตอนนั้นเราไม่รู้ว่ามันคนจริงหรือเปล่าเพราะว่าเราไม่คิดว่ามันจะมีเรื่องของหน้าม้าหรือม้าอะไรเพราะเราไม่รู้เรื่องพวกนี้จริงๆ
พลตำรวจตรีชัดปัฐการคล้ายคลึงผู้บังคับการสท.1 เปิดเผยว่ากรณีนี้นะคะผู้เสียหายได้แจ้งความออนไลน์ผ่านทางเว็บไซต์ thaipoliceonline.com ค่ะก่อนที่จะมาพบกับสอท.ซึ่งตำรวจสืบสวนในเบื้องต้นก็พบบัญชีม้าที่รับโอนเงินจากผู้เสียหาย2บัญชีและอยู่ระหว่างการสืบสวนเพิ่มเติมค่ะ
ก็จะพยายามไล่ให้ดีที่สุดนะครับ พยายามให้ทางพนักงานสอบสวนเนี่ยไล่บัญชีม้าไปถึงสุดที่ไหนนะครับ ก็คงจะต้องประสานกับทางธนาคารการนี้ซึ่งตอนนี้ได้2บัญชี2บัญชีเดี๋ยวก็จะดำเนินการสอบสวนของทางผู้เสียหายเนี่ยเพิ่มเติมนะครับ ก็ฝากเตือนครับตรงนี้ฮะคือพอดีให้เชื่อใจพอทางผู้เสียหายเนี่ยเข้าไปในกลุ่มแล้วเนี่ยก็ยังมีกลุ่ม VIP อีกเสร็จแล้วก็มีการทำภารกิจก็นึกว่าเสร็จภารกิจหนึ่งแล้วเขาเสียเงินไปหลายแสนแล้วเราก็ต้องทำภารกิจ2ต่อไป นะครับ มันก็จะเสียไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็ต้องฝากเตือนกันนะครับ
ตำรวจก็ย้ำเตือนประชาชนนะคะว่าอย่าหลงเชื่อการติดต่อเข้ามาชักชวนลงทุนหรือว่าจ้างงานผ่านทางช่องทางออนไลน์เพราะว่าสุ่มเสี่ยงที่จะเป็นกลุ่มมิจฉาชีพเข้ามาหลอกลวงสุดท้ายก็คือการหลอกให้โอนเงินค่ะส่วนกรณีที่หลงเชื่อโอนเงินให้กับมิจฉาชีพไปแล้วนะคะก็ให้รีบติดต่อธนาคารเจ้าของบัญชีเพื่อให้อายัดเงินโดยด่วนจากนั้นค่ะก็ให้แจ้งความออนไลน์ที่เว็บไซต์ thaipoliceonline.com ค่ะ